เนาะ
พี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่บ้านใต้ร่มพระบารมีนะครับ ผมกับจักศิวาจังไหนคือกันเดี๋ยวมาสอบถามสวัสดีครับพี่ครับ
บ่
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าบ่าวตูนโพด
จ้าบ่าวตูนโพด
บ่าวบ่าวตูนโพดว่างไหนบ่าวตูนโพดว่า
บ่าวตูนโพดว่าน้ำกรดมีอยู่ร้าน
มีบ้าง ตระกูลใช่
อ่าฮะ
ตระกูลชัยพาณิชย์
อยู่ที่
อยู่ที่กุชินารายณ์จ้า
ลำกวต่อซับล่ะ
จ้า
เอื้อยลงแต่นี่ไปซื้ออยู่พุ่นเลย
โอ้ซื้อไป
ลงไปซื้อ
ประมาณจักโลเด็กฮะ
ซื้อเลยเด้อ
หกสิบเจ็ดสิบกิโล
หก
หกสิบกว่าโล
ตั้งต่อไปซื้อน้ำกรด
จ้า
มีบ่บัดเนี่ย
บ่มี
บ่ทันมา
บ่ทันมา
อ่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พอดีอ่าใหญ่เพิ่นลงไปหา ผมเป็นเจ้าของร้านตระกูลชัยนะครับ อยู่บัวขาวพอดีให้ป้าตูนโพสต์ไปบันว่านำกดอยู่ร้านมันมาบ่ทันเอื้อยเพิ่นลงไปก่อนโพสต์ปุ๊บไปปั๊บนี่คือแฟนมันธุ์แท้เบิ่งติดตามน้ำเพจเนาะพอดีเพิ่นเห็นแล้ว
จ้า
มื้อนี้ก็เลย ตามเพิ่นมาเลยบัดเอามาส่งเพิ่นฮอดหม่องฮอดบ่อนอ่าบ่ต้องให้ไปเอายากบัดนี้อืมก็เลยสิมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าอยากไปเบิ่งเพิ่นจอดน้ำกรดเพิ่นใส่อยู่ไสได้ยินข่าวจากไสจังได้ติดตามจังได้มาอ่าติดตามน้ำต่อสับนะครับ
โอ้บ่บ่ธรรมดาเลยพี่บ่ตามหลักเนาะลงตั้งต่อไปซื้อน้ำกรดฮอด 60 70โล
ห่วยอย่างเดียว
จ้า
แสดงว่าต้อง
ห่วยใจใจมันใจมากเด้อืม
พอพอสมควรแหละนะครับ
จ้า
พี่น้องทั้งบ้านก็จังไดฝากติดตามเนาะเดี๋ยวผมมาเข้าไปสวนยางแล้วไปหยอดกรด
อ่า เอาไปเทศสวนยางน้ำกัน
จ้า
กันดีกว่าครับ ไปกัน
อ่ะครับผม สวัสดีครับมื้อนี้พี่น้องเฮาจะได้มาหาพี่น้องทางบ้านไตรลมบารมีนะครับอำเภอคำชะอีขึ้นหลังผู้มื้อนี้สิมารีวิวการหยอดน้ำกรดของน้ำกรดต่อซับนะครับ พี่น้องมื้อนี้ได้มาหาอ้ายเพิ่นอ้ายซื้อจังได๋อ้ายแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่อแอดครับ
อ่าไอแอดนะครับเพิ่นอยู่อ่าถึงหลังเขาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาถึงหลังเขานี่ใหญ่เป็นผ้ามานะครับมื้อนี้ใหญ่ใหญ่ซื้อหยังใหญ่นะ
ซื้อมนต์ฤดีจ้า
มนละดีครับเออเพิ่นผู้เพิ่นไปหาฮอด ร้านครับเพิ่นนำไปหาน้ำกรดฮอดร้านบ่เห็นแต่บ่าวตูนปล่อยลงเพจไปหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยว่าน้ำกรดมาลงขายแล้วมาที่นี่น้ำกรดมาบ่ทันครับบ่ได้บ่ทันมื้อนี้เลยขึ้นมาหาเพิ่นถึงหลังภูเลยนะครับ อ่าสิให้ทำเรื่องทดลองใส่เบิ่งหยอดเบิ่งน้ำกรดเฮาเป็นจังไดเพิ่นว่าเห็นแต่ในเฟซ
จ้า เห็นแต่ในเฟซ
เออคือว่ามันคือเขียนเร็วแท้มันคือยังแก่ง่ายแท้จักแม่นบ่แม่นเออเลยสิมาหาเพิ่นมื้อนี้เอ้า
เอาเดี๋ยวมื้อนี้มาพิสูจน์กันนะครับพี่น้องครับที่มาต่อซับลงพื้นที่เลยนะครับ
หรือบางคนเขาก็เทใส่แก้ว
นะครับเดี๋ยวเบาตูนกำลัง
อืม
เอ่อผสมนะครับพี่น้องครับกำลังผสมน้ำกรดนะครับน้ำกรด
โอเค
ต่อซับนะครับ
นี่คือหนึ่งส่วน
ที่หนึ่งในใจคุณ เดี๋ยวจะให้พี่เป็นคนคนเองนะคนเองนะครับ นี่เป็นน้ำยางนะครับ น้ำยางที่ เอ่ออำเภอคำชะอีนะครับก็ถือว่าออกดีอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับต้องลงพื้นที่
อืม
นะครับพาตัวแทนจำหน่ายโซนทางนี้นะครับเฮียสำเนียง
เบาแอด
ครับผม
เพิ่น
ครับ
มาลงพื้นที่นะครับพบปะชาวสวนที่ที่มาต่อซับต้องแบบนี้นะครับต้องลงพื้นที่จริง
ครับ ก็ ครับผม ไปกิ่งเฮ็ดกิ่งทำกิ่งครับวันนี้สิให้เบาเอ็ดคนเองนะไอ้เด้อคนคือยังเขาเคยคนนั่นล่ะปกตินะครับ คนปกตินี่คือผสมแล้วนะครับนี่อันนี้ประมาณหนึ่งต่อแปด
ห่วย
ใส่หน่อยๆหนึงได้เตาน้ำเต็มบ่รอล่ะเห็นบ่ล่ะถ้าเห็นน้ำกันนี่ละ
แบบนี้บ่ได้เด้ผัวที่รักอีกเด้บัดนี้
อาตะปูมาจอดิหยุด
ครับ
จอฝานะ
อันจะใส่ขวดมันถือนะครับ เกิดว่าเป็นน้ำกินบ่ได้เดิ
แม่นนำบ่ตะปูบ่อยู่ตะปู
ไอ้หยองบ่บวม
อ่าให้เบิ่งตอนนี้ครับเอาอันนี้สิหยอดให้นะครับเพราะเขาเขาสิ
น้ำยางไรวะ
เอ่อคนเบิ่งน้ำยางซ้ำนี่นะครับอ่าหยอดเบิ่งอ้าวอ่าคนปกติร้อยเบิ่งอืม
คน
คนคือไอ้คนนั่นแหละครับอ่าเบิ่งการเบิ่งการแขนครับอ่ามันจะเป็นยังไง
คนไปทางเดียวกัน
อืม เขาท่าอยู่
อืมไปทางเดียวกัน
เอาตามเคยคนนะครับเด้อ
เนียนดีบ่
อ่า
เออโอ้เนียนดี
พอแล้วอืม
อ่าเดี๋ยวครับบัดนี้มามาโปรที่สองครับย่างห่างกันประมาณจักสิบวินาที
เนาะ เจ้าจะคนกลับไปกับไม่แอดคนไปทางเดียวกัน เออมันจะได้เกี่ยว
อืม
มันจะได้หนัก
นะครับ วนขวาวนซ้ายวนข้างเดียว
เอามือลูบไป
แข็งค่า
โอ
อืม้
อ่า
อืม
คือสั่งเนาะ
อันนี้คือ
กัน
ถ้วยที่สามนะครับ
คือทางตัวนี้เลย
บ่ได้ใส่หลายได้เห็นบ่
ไม่รู้เนาะเนาะ
อ่าถ้วยที่สามไป
บ่ได้ใส่หลายเห็นบ่
เออบ่บวมหนึ่งชั่ว
อืม
อืม
อ่าเอาเบิ้งก่อนได้ไปเรื่อยๆซะก่อนครับเออคนตามเขาเคยคนเด้อครับบ่มีการอ่าใส่สคริปต์หยังครับบ่มีการสร้างภาพหยังคือเอาสดๆหน้าสวนเขาเลยหมดนี่อ่านี่บ่าวตูนคนไอ้ยอดให้ไอ้แอดเราเป็นผู้คนเองนะครับมันสิมีขี่กากยางเก่าขึ้นหนามันจะเป็นมันแน่แล้ว
แม่นเฮา ทอดลงเดี๋ยวอีกแล้วเฮา
มันกรีดถึงหัวแรงมันเป็นหนังเลย
ครับมันกรีดแต่หัวคำนะครับ มันเป็นหนาหนังแล้วพอเป็นหยัง
เอ้ามันนี่เสือกลงยังวะ
มันลม
เอาละครับอันนี้คือคนแล้วแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง
เอาแข็งแล้วเนี่ย
มาป้าเบิงอันที่หนึ่งไปเนี่ย
แต่ระยะเวลาห่างกันอยู่ที่หนึ่งนาทีครับ
บ่ถึงนาทีเอาเนี่ย
เออเอา
แข็งอะ
อ่าแข้งนิดหน่อย อ่านั่นเริ่มแล้ว
อืม
เป็นได้เป็นแต่ท่านฝนบนแบบนี้
ทันผล
เออกลับตัวไหนนี่เห็นบ่
อืม
โอเค
อันนี้แข็งอันนี้
อันที่สองครับ
อืม นี่นี่เฮาแบบนี้เฮาทันผล
อันนี้อันที่สามครับเนี่ยนาแหงแล้วครับเนี่ย
ของเฮานี่บ่ทันได้จังใดเด้นี่
อ่า
อยากให้พี่พี่เราเบิง
ให้เอียระบายเบิ่งมันก็เออ
ถ้าถ้าเฮาถ้าเฮาอันเฮาน่ะบอกให้มันอันนั้นเฮาเฮาบ่ทันผลเด้ถ้ามันว่าเฮาอันนั้นน่ะนี่
แป๊บเดียว
อืมนั่น
อันนี้สุดท้าย
ทัน
มันสุดท้ายครับใช้เวลาอยู่นี่ประมาณท่านพอนาทีไปสามสิบวินาที
แมน
บ่ถึงเนาะ
เออเพราะว่าเขาบ่ได้ยาง
เฮาอิหยังถึงขนาดน้ำข้นสดๆเฮาเด้
ถือว่าผ่าน
อืม
อืม
เพราะว่า
อืม
ธรรมดาบ่ต้องใส่มันตีมันสิเป็นฟองน้ำยาง
เป็นไงพี่แอด
นี่
อะไรเป็น
เป็นไงครับ
อืม
เป็นได้อ้ายผู้ผู้คนนำกรดแล้ว ตามที่เขาเฮ็ดมากับยี่ห้ออื่นเพิ่นมันก็ถือว่าแข็งเร็วกว่าบ่
แข็งเดียวกลัวอยู่
ยังไม่กลัวครับ
อ๋อนะครับ
เขียนแล้วครับ
อ่า
เป็น
ทันผลแบบนี้ทันผล
เป็นแต่ท่านฝนบ่ครับ
ทัน เพราะว่าอันน้ำกรดทุกที่ทั่วไปเฮาเฮาก้อยส่ำนี้มันจะมันจะบ่ทันได้แข็งมันจะบ่ทันได้อิหยังเลย
น่า อืม
อันนี้มันทันผล
ประมาณสองสามนาทีมันจะถึงเซ็ตตัวนี่ตัวนี้มันเซ็ตตัว
ประมาณห้าจะไป อันนั้นอันที่อื่นๆประมาณห้า
แม่นครับ ฟัง
อืม
อันนี้
ห้านาทีมันจะถึงเซ็ต
ครับ
แม่นอันนั้นที่จะโต
ตัวเนาะ แต่ว่าตัวนี้มัน
สิ่ง
ประมาณส่ำนี้น่ะบ่ทันเพราะว่าผลมันจะแล่นจวดถ้าคราวเดียวเพราะว่าผลมันรวดเร็ว
มันแข็งเนาะ ครับนี่
แต่ก็เป็นตะเนียนดี
แข็งแล้ว
อืม
แม่น
ควบ
แม่น
แต่โปตัวนี้มันมีมันมีเสือกดของไอ้พวกนี้
นี่ความ
อ่า ครับบ่เป็นหยังเข้าใจต้นเฮาบ่แม่นมานำ
ความกระโปรง ความกระโปรงให้บ้างนี่ครับ
อืม
แล้ว
นี่ครับพี่น้องครับลงพื้นที่จริงนะครับลงพื้นที่จริงแล้วก็รีวิวกันแบบจริง ๆ สดๆ แบบนี้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากพิสูจน์นะครับผลิตภัณฑ์ของทั้งต่อซับ
น้ำหนักมีน้ำหนัก
ทักทายเขามาหาเขาได้นะครับ
พอมันบ่มีอายเนาะ
อืม
อืม
แล้วพบกัน
แต่ยังมามันบ่มี
แม่น
มันแก่นำน่ะ
เอาลองแกะมึงดูพี่มันสิแกะมันสิแกะได้บ่
แกะมึงดูให้แอด
เอา
เห็นบ่
แดดแน่
อันนี้อันนี้เพิ่งสิหยอดเมื่อกี้นะครับ
ธรรมดาโอ้
ประมาณจากนาทีนี่
ในประมาณจักสามนาทีครับ
เห็นบ่
สองนาที
เชื่อบ่
สองสามนาทีแล้วเสียอ้ายเพิ่นลองแกะเบิ่งนะครับ
ต้อง
ตอนนี้
อืม
ทุเทื่อมันต้องครึ่งชั่วโมงพู้นเดะ
เออ
แม่น
จังแกได้
อ่า
ได้มันก็แบบที่ว่า โอ๊ยมันบ่ได้เป็น
อ่า
มันติด
ตอนจั่งซี้แหล้ว
มันยึดยาก
อ่า
อ่านี่
โอ
ประมาณส้ องนาที
อ่า ออกมาแล้ว
โอเค โอเค
เออน้ำหนักดีอะ
ผ่านบ่แม่
น้ำหนักดี
อ่า อ่า
ครับ
น้ำหนัก
แต่เบิ่งตอนมันสิแห้งก็ครับมันสิแข็งโป๊ก
ของเฮาน่ะมันน้ำกรดธรรมดานี่แกบ่ได้
เพราะมันมัน
บ่ได้ล่ะ
ติดเลยเด้
ต้องคอย
มันบ่มันบอกจังซี่
แม่นเหนียวติดตัว
ซ้ำข้าวต้มซ้ำข้าวต้มมัดซ้ำข้าวต้มหมกหนอนหมกประทานน้ำมันล่ะเนาะ
โอ้ให้ไปลงยางที่บ้านโน้นสมุนเก้าโมง
เอาไปเอามาดึง ดึงยางออกจากหัวเมื่อยก็ฮอด
อันนี้